ร้านนี้ขายไม่แพงค่ะ อาหารอร่อยขายไม่แพง เชิญได้เลยค่ะ
สวัสดีกุ้มครับทุกท่านวันนี้ยูซุปอยู่ย่านเอกมัย สามสิบ นะครับผมก็เห็นด้านหลังยูซุปไหมวันนี้ยูซุปจะพามาชิมร้านอาหารตามสั่งทั่วไปนะเป็นร้านธรรมดาธรรมดาเล็กๆนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เล็กเลยก็คือความน่าทานของร้านนี้นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันว่าเขามีเมนูอะไรบ้างและถ้าพร้อมแล้วตามยูซุปเข้าไปดูกันครับ ครับก็ตอนนี้ยูซุปพามาดูหน้าเจ้าของร้านแล้วเดี๋ยวให้เจ้าของร้านแนะนำตัวคนดูหน่อยครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะฮาซาน๊ะห์นะคะ เจ้าของร้านครัวฮาซาน๊ะห์อาหารฮาลาลค่ะ
ครับผม
อยู่เอกมัยสามสิบ แยกสี่สวนจิตนะคะ
อ่าต้องถามก่อนเลยว่าร้านนี้เปิดมานานยังครับนี้
ก็นานแล้วค่ะ ก็ ยี่สิบ ปีได้แล้วค่ะ
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ถึงประมาณ สามทุ่มค่ะ
มีวันหยุดไหม
วันหยุดก็จะมีหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันค่ะ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวเองเท่านั้นเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบเมนูของเราทุกอย่างแบบเวลาลูกค้าเข้ามาทานอย่างเงี้ยเขาจะชอบสั่งเมนูอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อ ทางร้านนี่ที่มีเด่นๆเลยนะก็จะมีกะเพราเนื้อนะคะ ก็เป็นกะเพราไก่ แล้วก็ข้าวผัดไก่ค่ะ จะขายดีมากค่ะ
เห็นว่าตอนช่วงเย็นเนี่ยจะมีเมนูอย่างบาร์บีคิวอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ช่วงเย็นก็ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ จะมีเป็นเสริมเป็นบาร์บีคิวย่าง แล้วก็ลูกชิ้นย่าง แล้วก็มีขนมปังย่าง เนยนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหน้าหลายหน้าค่ะ เชิญเพื่อนๆมาลองชิมได้นะคะ
เดี๋ยวผมให้นิฝากเบอร์โทรหน่อยเผื่อว่าใครเข้ามาแล้วหลง
ได้ค่ะ คือเบอร์โทรของนี้นะคะ ศูนย์เก้าห้า เจ็ดแปดสาม สี่แปดสี่ห้า ค่ะ ร้านจะตั้งอยู่เอกมัยสามสิบนะคะ ซอยนวลจิตแยกสี่ เข้ามาสุดซอยเลยค่ะ เห็นเลยค่ะ
เจอเลยอยู่ฝั่งขวามือนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูเมนูกันว่า เป็นยังไงอ่าเดี๋ยวตามเข้าไปชิมพร้อมกันครับขอบคุณนิฮัสนะครับผม แล้วนะฮะเมนูมาแล้วมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนี่เริ่มต้นด้วยเมนูคลาสสิกตลอดกาลนะครับผมเมนูที่คนมาแล้วก็ต้องสั่งคือกะเพราเนื้อนี่เดี๋ยวยูซุปชิมให้ดูเลย บิสมิลลาห์ อืม ดี อือหือเอาละฮะฝากร้านนี้ฮาซาน๊ะห์ไว้ด้วยนะฮะใครที่สนใจลองแวะเวียนมาชิมกันได้นะครับผมเดี๋ยวยูซุปจะทิ้งอ่าเป็นลิงก์ Google Map เนาะให้บนแคปชั่นนี้นะฮะแวะตามมากันได้และนิดนึงฮะตอนนี้เพจมากันยูซุปเนี่ย มีแอปพลิเคชันละเป็นแอปสำหรับค้นหาร้านอิสลามทั่วประเทศไทยใครที่ไปต่างจังหวัดหรือเด็กใต้เนาะ ขึ้นมาเที่ยวกรุงเทพก็สามารถโหลดแอปนี้ไปใช้ค้นหาร้านฮาลาลได้แล้วนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้ายูซุปจะพาไปกินอะไรต่อเดี๋ยวตามยูซุปไปดูกันครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับวู้